สวยเกินพี่ๆคันนี้ปกติป้ายแดงพี่เชื่อไหมหกแสนวันนี้ผมเอาไปเลยพี่เอาแค่สี่แสนต้นๆเท่านั้นนะพี่ผ่อนแค่เดือนละ เจ็ดพัน นะครับดูครับด้านหน้าเนี่ยทุกอย่างระบบไฟ โฟร์ แอล อี ดี ครบจบหมดแล้วเครื่องยนต์ฝาดำนะเป็นตัวใหม่เป็น สาม เอ็น อาร์ จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที นะครับผมคุ้มๆเลยนะครับด้านใน Airbag เจ็ดใบนะครับโหมดนะครับ Traction Control นะครับผมเสริมแรงเบรกมีให้นะครับ เอ บี เอส มีให้นะการควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งต่างๆอะไรต่างๆระบบความปลอดภัยครบถ้วนสมบูรณ์นะครับครบเลยคันนี้นะน็อตเนี่ยไม่มีถอดไม่มีขยับฝานงฝาหน้าเดิมสนิทเลยคันนี้ด้านในคุณผู้ชมครับลองดูนี่ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเป็นสีดำ piano black ด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction ไมล์สี่หมื่นพี่นะครับจอเดิมนะดูครับยังไม่ได้ถอดพลาสติกเลยแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที เบาะหนังตัดตะเข็บสีน้ำเงินสวยมากนะครับใครสนใจผ่อน เจ็ดพัน ไม่ต้อง